ท่านจะได้เข้าใจว่าการถูกเข้าใจผิดเป็นอย่างไรนะคะ ท่านก็เคย ไปมีความเคลื่อนไหวกับกลุ่มพันธมิตรที่ภูเก็ตนะคะก็แต่ยังไงดิฉันก็เชื่อมั่นค่ะว่าท่านคงไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกตอนนั้นนะคะมาอภิปรายดิฉันในวันนี้ด้วย
ชีวิตนี้นะฮะผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพหรือที่ภูเก็ตผมอายุ 14 ปีตอนที่พ่อของท่านถูกรัฐประหารแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาเรียนต่อที่ทวีทาภิเษกที่กรุงเทพผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรเลยฮะ แล้วผมก็ไม่ได้มีความเห็นด้วยกับอุดมการณ์ความคิดของทางกลุ่มพันธมิตรผมเนี่ยถ้าจะมีความคิดไหนที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็คือการที่เขาไปเรียกร้องประชาธิปไตย ซึ่งคนจำนวนมากที่เรียกร้องประชาธิปไตยเขานิยามตัวเองว่าเสื้อแดงแต่ใช่ครับผมไม่เคยนิยามตัวเองว่าเป็นคนเสื้อแดงเพราะผมเองก็มีความตะขิดตะขวงเพราะผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อของท่านทำหลายเรื่องดังนั้นผมคือตัวผมฮะและหลังจากนั้นที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นครั้งที่สองที่ยึดอำนาจไปจากอาของท่านเนี่ยตัวผมคือคนแรกๆที่ออกมาต่อต้าน ออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยดังนั้นการกล่าวหาว่าผมเคยเข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตร ผมยืนยันกับท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ผมไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตร
พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆเสมอนะคะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะท่านจะได้เข้าใจว่าการถูกเข้าใจผิดเป็นอย่างไรนะคะขอบคุณค่ะ